อีกหนึ่งเรื่องครับอีกหนึ่งข่าวฮะหลายคนที่ติดตามกันอยู่นะฮะแล้วก็ชื่นชมรายการบอกว่ามีเรื่องราวสาระและก็ความบันเทิงพูดถึงหนึ่งเรื่องที่อยู่ในครัว ชามตาไก่เห็นนะชามไก่
เป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันนะ
ของจังหวัดของ
ลำปาง
ลำปางใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ
โด่งดังมากๆเลยล่าสุดนี่กระทรวงพาณิชย์นี่เร่งหนุนเลยนะฮะชามไก่ลำปางนี่แหละนะครับเตรียมผลักดันแล้วก็เตรียมพัฒนาสู่สินค้าควบคู่ไปกับการสร้างแบรนด์เลยนะ
ใช่นะคะโดยกระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะเร่งสนับสนุนผู้ประกอบการ GI ชามไก่ลำปางนั่นเองค่ะซึ่งเป็นสินค้าสำคัญของจังหวัดลำปางเลยที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานมากๆและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าเป็นสิ่งที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะเพื่อให้สามารถรับมือและปรับตัวต่อสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันได้เช่นทรัพยากรที่ขาดแคลนก็ยังส่งผลให้ผู้ประกอบการ GI ชามไก่ลำปางเนี่ยมีจำนวนลดน้อยลงรวมถึงทิศทางทางการค้าที่มีการแข่งขันสูงทั้งภายในและภายนอกประเทศด้วยนะคะ
ครับผมโดยทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับพร้อมสนับสนุนแล้วก็ต่อยอดนะฮะในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพสินค้าตลอดจนเรื่องของการสร้างแบรนด์สินค้าเนี่ยให้เข้มแข็งด้วยควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังโดยใช้ชื่อว่าชามไก่ลำปางนี่เขามีการ
อืม
จดไว้เลยนะ
ค่ะ
ชามไก่ลำปางหรือชื่อสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ได้รับการขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะฮะเพื่อประกอบการจำหน่ายสินค้าโดยไม่ชอบใครที่ไปละเมิดนะเข้าข่ายเป็นการละเมิดสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มีโทษด้วยนะฮะ มีโทษเนี่ยปรับไม่เกิน 200,000 บาทด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
อืม
หากใครนะฮะพี่น้องประชาชนพบเห็นการละเมิดสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยสามารถแจ้งเบาะแสผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย
ค่ะ
www.ipthailand.go.th หัวข้อบริการคือแจ้งเบาะแสการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหรือสายด่วน 1368 นี่นะฮะ
ใช่เพราะว่า ชามไก่ลำปางเนี่ยพอเห็นชามแบบนี้พี่บอล
เป็นเอกลักษณ์
ต้องคิดถึงจังหวัดลำปางเท่านั้นไม่ว่าจะไปเห็นที่ไหนเขาจะมาทำเป็นชามร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เห็นชามไก่ก็เอ้ยมาจากลำปางนี่นา
ละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ได้นะก็จด
ไม่ได้เหมือนเป็นสิ่งบ่งชี้เลยทางภูมิศาสตร์ว่ามาจากลำปางแน่นอน
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ย้ำเตือนกันนะฮะหลายจังหวัดเลยก็มีของดีหลายจังหวัดก็มีของเด่นด้วยนะฮะเป็นสินค้า GI เป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็ร่วมมือกันในการที่จะดูแลเอกลักษณ์เหล่านี้ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยถ้าพบเห็นว่ามีการละเมิดละกันนะฮะเรื่องของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยย้ำเลยคุณผู้ชมสามารถแจ้งได้เลยครับที่ call center คือ1368 สายด่วนนะฮะ1368 นั่นเอง
ค่ะ